สวัสดีค่ะโค้ชอาทิตย์สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านมาที่ GFPT นะคะเป็น Preview ค่ะเราก็มีมุมมอง slightly positive นะคะต่อแนวโน้มกำไรสุทธิของไตรมาส1นะคะของ GFPT เนี่ยนะคะอยู่ที่571ล้านบาทค่ะเติบโต 23% year on year แล้วก็เติบโต 49% Q on Q นะคะซึ่งดีกว่าที่เราเคยคาดเอาไว้เดิมเนี่ยเราคาดว่า กำไรไตรมาส1เนี่ยจะลดลง year on year นะคะแต่ว่าตอนนี้มันบวก 23% year on year เลยนะก็คือปัจจัยหลักๆเนี่ยนะคะมาจากตัว
อืม
gross profit margin เลยนะคะที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q หลักๆมาจากตัวต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ลดลงโดยเฉพาะราคากากถั่วเหลืองค่ะที่ลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ25% year on year แล้วก็ลดลง 10% Q on Q แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะราคาไก่เนี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q เลยค่ะถึงแม้ว่าไตรมาสนี้ปริมาณการส่งออกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 8,700 ตันนะคะเพิ่มขึ้น year on year แต่ลดลงประมาณ 10% Q on Q นะคะก็มาจากที่ลดลงเนี่ยมาจากปัจจัยฤดูกาลแหละแต่อย่างไรก็ตามนะคะต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วก็ตัวราคาไก่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ชดเชยปริมาณการส่งออกที่มันลดลง Q on Q ได้นะคะอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทาง
อืม
Mackey แล้วก็ GFN นะคะเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็เพิ่มขึ้นแรงเลย Q on Q นะคะจากฐานต่ำแล้วก็คือปริมาณการส่งออกของ Mackey เนี่ยดีขึ้นนะคะสำหรับ GFN เนี่ยได้ประโยชน์จากราคาโครงไก่ค่ะที่เพิ่มขึ้นแรงนะคะตอนนี้ราคาโครงไก่มันอยู่ที่ประมาณ 16.50 บาทถึง 17 บาทนะคะทรงตัว year on year แต่เพิ่มขึ้น 32% Q on Q เลยค่ะเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาส 4เนี่ยมันฝนตกค่อนข้างเยอะมันทำให้ดีมานด์มันตกไปราคาก็อยู่ที่แถวๆ 12-13 บาทแต่ตอนนี้มัน pick up กลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยนะคะก็หนุน GFN ทำให้ ส่วนแบ่งกำไรตรงนี้ดีขึ้นสำหรับ outlook ไตรมาส 2 เรามองยังไงนะคะเรามองว่าไตรมาส 2 เนี่ยจะทรงตัว year on year Q on Q ซึ่งการทรงตัวเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะคะถ้าทรงตัวเนี่ยถือว่าดีเพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะคะจากราคาไก่แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยภาพมันยังคงใกล้เคียงกับ quarter 1อยู่นะโดยประมาณการของปี 25 เนี่ยมันน่าจะมี upside ถ้าสมมติว่าไตรมาส 2 มันดีต่อเนื่องตามที่เราคาดเอาไว้จริงๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังคงประมาณการเดิมไว้ก่อนเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สงครามการค้ามันค่อนข้างผันผวนเพราะฉะนั้นเรา conservative ไว้ก่อนดีกว่าแต่ว่าแจ้งไว้ว่ามันน่าจะมี upside ถ้ามันดีนะคะในราคาปัจจุบันนะคะ
อืม
valuation ค่อนข้าง laggard เลยค่ะ PE ตอนนี้มันเทรดอยู่ที่ประมาณ 7.4 เท่าซึ่งอยู่ในระดับประมาณลบ 1.25 SD ถูกที่สุดในกลุ่มสัตว์บกนะคะที่มันเขาอยู่เฉลี่ยประมาณ
ครับ
11 เท่านะคะก็ยังคงคำแนะนำ buy ค่ะสำหรับตัว GFPT นะคะราคาเป้าหมาย 13 บาท 80 สตางค์แต่ภาพรวมของกลุ่มนะคะเรายังให้ CPF เป็น top pick ของกลุ่มค่ะเนื่องจากว่าราคาหมูยังคงโดดเด่นนะคะโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นหมูไทยหมูเวียดนามโดดเด่นกว่าราคาไก่อีกนะคะแต่ว่าต้นทุนเนี่ยภาพต้นทุนเนี่ยยังดีเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ
ครับผมชัดเจนครับคุณน้ำหวานครับขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ